หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อ่ะ
ถุงแค่นั้นแล้วสิได้ถือไว้
ดังบ้านใช่ไหม ไปล่างอย่างไปล่างไม่ติดซ้อนในห้องเมื่อคืน อันนี้เมื่อคืนที่พวกเรานอนค่ะทุกคน อันนี้ห้องห้องพวกเรานอน
สามร้อยยี่สิบ
เมื่อกี้ห้องจอย ห้องจอยไม่มีแอร์ห้องจอยมี
คุณน้อยคุณสำราญสาลายนามนะครับและครอบครัวของท่านร่วมเป็นเจ้าภาพห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
มีแอร์มีอะไรเหมือนกัน นี่วัด
คุณสมพองปานทอง
นี่นางอาบน้ำ
นะครับอาสร้อยสมพองปาน
ทุกคนวันนี้พวกเรานอนวัดครั้งแรก ที่วัดของหลวงพี่มีงานค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ มีงานที่วัดก็เลยเมื่อคืนนี้พากันนอน ห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้องจอย ห้องฝั่งโน้นที่ก็เป็นพวกห้องพวกเรานอนเมื่อคืน นอนที่วัดกันเลยทุกคน มีงานที่วัด นะคะ เดี๋ยวกบจะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ
นะครับ
นี่ทุกคนพวกเรานอนในนี้
คราวก่อนท่านก็ได้มาร่วมบริจาคนะครับว่าที่นายกของเราเสียบิ๊ก
นี่เดี๋ยวกบจะให้ดู ดูรูปของหลวงพี่
นะครับก็มาร่วมบริจาคน้ำดื่ม
หลวงพี่ท่านเป็น รองเจ้าคณะนะคะ
ครับเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มาร่วมด้วยช่วยบุญ
รองเจ้าคณะอำเภอลำดวนนะทุกคน
เป็นเงินสองพันบาทอนุโมทนาสาธุนะครับเสียบิ๊กนะครับ
นี่ ผมให้ดูให้ทุกคนดู
และ นางอานางพรนะครับ
ท่านเป็นรองเจ้าคณะ
นางพรสุภาพดีนะครับมาร่วมบุญเป็นเงินสองร้อยเก้าบาทนะครับนางละโฮ
อำเภอลำดวนค่ะ แม่ก็
นะครับนางละโฮกระแสโสมก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาท
นะคะให้ดูนี่ โอ๊ะขอโทษ
และนางเทียบ อิอิเพราะนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นางสุรัตน์นะครับสารแก้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
วันนี้มีงานบุญที่วัด ก็เลยได้มานอนที่วัดปะน้องลูกไปตรงนู้นแล้วที่รัก
แม่เสานะครับแม่แม่เสาปานอิน
วันนี้พระเยอะ
ครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทนะครับ
วันนี้มีงานที่วัด
นางบัวพา อา อาอาบุญเหมาะนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพสองร้อยนะครับ
พื้นที่วัดก็
สุขเลิศนะครับนายชัยวันสุขเลิศนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาท
ก็กว้างอยู่ทุกคน เมื่อก่อนนี้วัดเนี่ย วัดเนี่ยไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะพอหลวงพี่มา
นางออนอุมานะครับพิมพิมเพาะ
หลวงพี่มาคล้ายๆว่าหลวงพี่มา
ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
มาทนุบำรุงนะคะทุกคน
นาย นายลอย
ก็เลยแบบใหญ่และกว้างขึ้น
ครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ใช่ไหม
คุณสมพงษ์ผ่องหมาย
ประมาณนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนหลวงพี่ท่านจำวัดอยู่ตรงนู้น ตอนนี้มาจำวัดอยู่ตรงนี้
ร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท คุณสอนะครับพิศวงขวัญนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนายพงศ์
ให้ทุกคนดู นี่ แล้วกบจะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ
ครับนายนงนายนงนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นเงินหนึ่งบาทนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพสองร้อยหกสิบบาทโอ้คนเขียนนี่ดีมาก
มาดูว่า ได้อะไรมา
นะครับหลับตาอ่านก็รู้เลยนะครับเอา
โอ้
มาต่อครับ
พอได้มาให้นี่ยอง
นางสายทองนะครับรอบรู้นะครับมาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะ
ล้างมือหน่อยนี่นะเจนใส่คนนั้นเนี่ย ใส่คนคนคน
อ๋อ
ครับชาวบ้าน
เออ
ตะเพียนเตียนะครับมาร่วมบุญเพิ่มเติมอีกเป็นเงินสามร้อยหกสิบบาทนะครับนางปราณี
แมงหมูเต็มเลย นี่ มาเปิดพวกเราอ่ะ นึ่ง นึ่งข้าวเหนียวมากินกระติกข้าวเหนียวของเราอยู่นี่
ประวัติพรนะครับก็มาร่วมบุญเป็นเงินสองร้อยบาทนะครับคุณปราณีอดีตท่านเป็นอบต และนางลิน นางลินจารัตน์ คุณสุภาพรไกรเพชรนะครับคุณโคกกระโดนมาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณใจหวังผลก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทคุณโคกกระโดนนะครับชาวบ้านโคกกระโดนไม่มีชื่อนะครับก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับโคกกระโดนไม่มีชื่อ
ไม่มาดู วัด
และบ้านโคกกระโดนไม่มีชื่อเหมือนกันแปดสิบบาทและบ้านโคกกระโดนก็ไม่มีชื่ออีกเหมือนกันหนึ่งร้อยบาท
อันนี้โบสถ์
นี่นะครับ ผมว่าโก้มากเลยนะครับคณะกรรมการเรานายปรีชาสร้อยเพชรนะครับชาวบ้านตะเพียนเกียร์ก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
พี่มาทางนี้ พี่มาทางนี้แม่จ๋าพาไปถ่ายคลิป
แม่ แม่เพชรนะครับจันงามนะครับก็มาร่วมก็มาร่วมบุญเป็นเงินสามร้อยแปดสิบบาทนะครับน้องเปาะเออนางนางตุ๊น้องเปาะ นะครับ เด็กชายอภิวัฒน์นะครับสุวิสาก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
พี่มาทางนี้ พี่
คุณเจต อ่า
ยังครับ
อ่าก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณ ปนดานะครับชัยหารก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณทอง
มาดูตรงนี้ ครับเออไม่อย่าจับ
คุณพานทองนะครับคุณแสนดีนะครับก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท เอาละครับจะหมดแล้วครับ คุณน้ำอ้อย
ไม่ทุกคนดู
คุณน้ำอ่าคุณน้ำอ้อยนะครับภาคธิดานะครับภาคดา
ครับ
ก็มาร่วมบุญเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับและก็
ครับ
นางคงศรีวันศรีนะครับนี่ก็มาร่วมบุญเป็นเงินสองร้อยบาทนะครับ
ครับ
อนุโมทนาบุญกับทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญในคราวครั้งนี้นี่คือรายชื่อรายนามของบรรดาพ่อแม่พี่น้องและสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับพระอาจารย์สงวน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวค่ะทุกคน
นะครับเจ้าวาดวัดศูนย์หนึ่งบ้านโคกกระโดดของเราท่านก็ได้มา
ครัวอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ไปมาทางนี้
ที่พักสงฆ์ จำนวนสองวัดด้วยกัน ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความ เมตตาจากพระครูศรีสุนทรสรกิจเจ้าคณะ
พี่
และบรรดาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ทั้งรายละเอียดที่ธรรมภาพ แจ้งไปเมื่อเช้านี้แล้ว ว่า
นี่หลวงพี่
ในวันนี้จะมีพระสงฆ์พระมหาเถระ เราจะต้องออกไปการ ถวายการต้อนรับเจ้าคณะสังฆาธิการ แล้วก็ ร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ในช่วงภาคเช้านี้ พระบรรดาญาติโยมอีกสักครู่นี้นั้น ในเวลาเก้านาฬิกาโดยประมาณ ตามที่เวลานัดหมายกันไว้
ยกขึ้นนี่เออเอา อำเภอลำดวน โดยพระครูศรีสุนทรสรกิจเจ้าหน้าอำเภอลำดวนได้ เป็นประธานในส่วนของการมอบคำสั่งแต่งตั้ง ในส่วนของผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็น รักษาการ และในส่วนของการ มอบคำสั่งแต่งตั้งประธานที่พักสงฆ์ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา วัดโชคราชพฤกษ์ตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งที่ผ่านมานั้น พระผู้รักษาการแทนเจ้าวาด วัดโชคราชพฤกษ์ได้ถึงแก่การ มรณภาพ ทางเจ้าหน้าตำบล ตะเปียมเตียโชคเหนือ จึงมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รักษาการ แทนเจ้าวาดดังกล่าว ตลอดทั้งในส่วนของตำบล ลำดวน เขตสอง ทางเจ้าหน้าตำบลพระครูนิเวศพัฒนาคุณ จะได้มีคำสั่งพิธี นะครับเพื่อ จะได้ประกาศความพร้อมเพรียงความสวยงาม
เข้าข้างในแค่ไหน
ของสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนิมนต์นะครับนิมนต์ประกาศนิมนต์ท่านรองเจ้าหน้าอำเภอ ศรีขอรภูมินะครับด้วยความเคารพรักนะครับ ที่ ศาลาการเปรียญ นะครับ นี่ก็ถือการ ประชาสัมพันธ์เรียนแจ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาว่า พนักงานที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาซึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านพระครูศรีสุนทรสรกิจเจ้าหน้าอำเภอลำดวน ได้มอบคำสั่งในส่วนของการแต่งตั้ง รักษาการ
เพื่อจะได้นำเข้าสู่ในส่วนของพิธีการซึ่งวันนี้ในส่วนของบุคคลที่เกี่ยวข้องสามส่วนได้มาถึงแล้วหนึ่งก็คือท่านพระครูนิมิตรัตนาภรณ์รองเจ้าหน้าอำเภอลำดวนเจ้าวาดวัดนิมิตรัตนารามในการร่วมทำบุญอายุ สี่สิบห้า ปีสองผู้รักษาการแทนเจ้าวาดในเขตพื้นที่ตำบลตะเปียงเตียโชคเหนือและในส่วนของผู้รับการตั้งคำสั่งในการปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านเพชรกังวานซึ่งทั้งสามรูปนั้นมีความพร้อมตลอดทั้งในขณะนี้นั้น ในส่วนของการประกอบพิธีเวลาเข้าสู่เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับถ้าหากมีความพร้อมเป็นประการใดนะครับจะได้ประสานในส่วนของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติหน้าที่
ทำอะไรคะ จ้ะจ้ะจ้ะ แป้งกินอะไรแป้งแป้งมันมาสนใจมาสนใจ ไม่ที่รักจะเอาอะไรโอ้กระโพดคุกแม่ถือซิไป ไอ้กระโพดคุก นี่ไง ไอ้อยู่ใส่คือจะมามาถึงไปผูกแขนถ่ายรูป เขาแล้วแม่ก็นะเขาไม่ใดเขาไม่ จอยเอามานี่ไง อีหยังแล้วบ่เฮิงห้องสุดท้าย จะได้ไปถ่ายรูปแบบมีรูปรวมกัน
ทุกคนเด้อขึ้นมาทางศาลาครับแห่หลวงพ่อครับ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณตายาติสรเนนะสห ปัญจ เน นะโดยกระถางสร้างแก้วให้บรรลุตญาณความสงสารกระแสชนก็เกี่ยววนสิมาไกล ทางอาไม่ขาวนี่นี้ผลโดยดัง อิชิตังปฏิตังเสียงที่นึกอยากได้ให้ได้ตอนพลังหง นะพร้อมมาแล้วพระจิงจมาน้ำเต้าแก้วนะหยดหยาดลงมือพางก็ถือคำจากผู้ส่วนวันนี้ ตอนนี้นางลา
ตาบ่มีแขนดอกตาเพิ่นบ่มีไข่เพิ่นมีไข่ซะนี่ละ มาน้ำมานังมาลาเพิ่นหน่อยมา
จานลาแล้วมันบาดสมอง